ไปต่อเลยครับ
ครับไปกันที่พิษณุโลกนะครับ คุณศิริพรบอกว่าแม่เสียชีวิตจากฉีดวัคซีนเหมือนกัน สวัสดีครับ คุณศิริพรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม
อยู่พิษณุโลกอำเภออะไรครับเนี่ย
เอ่ออำเภอวัดโบสถ์ค่ะ
อำเภอวัดโบสถ์วัดโบสถ์นี่มันไปทางไหนเนี่ยวัดโบสถ์เนี่ย
วัดโบสถ์
เอ่อ ไปเส้นอุตรดิตถ์ค่ะ
โออุตรดิตถ์เนาะอ
ค่ะ
อืมื
มคุณแม่เสียชีวิตเมื่อไหร่ครับเนี่ย
เอ่อ คุณแม่เสียชีวิตตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาค่ะ
สิบเอ็ดตุลาคม
ค่ะ
จะ จากอะไรครับจากสาเหตุ
เอ่อ เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะ
เอ๊ะเราเคยคุยไหมในเรื่องเนี้ย เคยคุยออกทีวีแล้วใช่ไหมเคยคุยแล้วใช่ไหม
เคยโทรมาไหมครับ
เออ
คุยกับผมแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้คุย เออคุยกับคุณถนอม เออติดต่อคุณถนอมไว้อะค่ะ
อ่าโอเค
อืม
แต่ก็ยังไม่ได้คุยเป็น
เออเสียเสีย
เป็นไอ้นั่นเลยค่ะ
อืมโอเคเสียชีวิตสิบเอ็ดตุลา
ค่ะ
นะครับจากมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ค่ะ
อืมแล้วยังไงครับโทรมา
แต่ก่อนหน้านี้ตอนก่อนหน้านี้แม่ไม่มีไม่มีอาการบอกของการเป็นโรคมะเร็งเลย คุณแม่อายุเจ็ดสิบเจ็ดนี่คือแข็งแรง
อืม
ไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลยค่ะ เพราะเราเราขายอะขายของณณสถานที่หนึ่งก็คือเราต้องตรวจร่างกายประจำปี
ครับ ไม่เป็นไรพี่ศิริพรไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรอันนี้ผมไม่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 ลงไม่ลึกไปในรายละเอียดนะครับเอาว่าที่โทรมาเนี้ยที่โทรมาเนี้ยต้องการจะพูดว่ายังไงและต้องการถามเรื่องอะไรครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะ ก็คือเราเราเรา เราเหมือนว่าเราเราเราเหมือนไม่ได้รับความเป็นธรรม
แม่ไปฉีดแม่ไปฉีดวัคซีนมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปฉีดวัคซีนแล้วเสียชีวิตโดยที่ก่อนหน้านั้นบอกว่าแม่แข็งแรง
อืม
ใช่ค่ะ
แต่พอหมอชันสูตรพิสูจน์แล้วเนี่ยปรากฏแม่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ยื่นขอความช่วยเหลือจากจากรัฐบาลแล้วจากสาธารณสุขแล้วเขาบอกว่าไม่ให้การเยียวยาอย่างนั้นใช่หรือเปล่าครับ
เออใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยระบุว่าผู้ตายนี่ตายจากมะเร็งใช่ไหม
แต่ก็คือ ใช่ค่ะ
อ่าจึงเพราะ
อืม
ก็คือ
งั้นจึงโทรมาที่นี่ว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ คือเรา
อืม
เราจะยื่นเรื่องตั้งแต่ตอนที่แม่ไม่สบาย ตั้งแต่หลังจากการฉีดวัคซีนแล้วมีอาการของของผลข้างเคียง ก็
ครับ
ครับ
คือคือแม่เป็นไข้โดยที่ไม่ทราบสาเหตุ มาหาหมอตลอด
ครับ
ก็ไม่ทราบสาเหตุ
ครับ
เราจะยื่นตั้งแต่ตอนนั้นคือ คือมันติดที่ใบรับรองแพทย์ ก็
อืม
อืม
ก็ก็เลย เลยไม่ได้ยื่น จนคุณแม่เสียชีวิต
อืม
ก็ ก็ก็ยื่นเรื่องไปก็ได้รับผลการพิจารณามาแบบนี้
อุทธรณ์หรือยังครับ
อุทธรณ์ไปแล้วค่ะ ก็ก็ยังเงียบอยู่ค่ะ
ก็ไม่ผ่านใช่ไหม อ่าก็ต้องงั้นต้องรอผลอุทธรณ์ก่อนนะ รอผลอุทธรณ์ก่อนนะครับ
ค่ะ ก็คืออยากอยากให้มอง อยากให้มอง ผลกระทบ เบื้องต้น หลังจากการที่เราฉีดวัคซีนมา
ครับ
ครับ
ว่าเรามีอาการเกิดขึ้นจริงๆ
อืม
ก็ไม่อยากให้เขาพิจารณาที่
คือ
ที่ประวัติการรักษาคือคืออันสุดท้ายอะค่ะ อยากให้มองผลกระทบเบื้องต้น
แล้วเรา เดี๋ยวถามก่อน แม่เป็นมะเร็งมาก่อนไหมเรารู้มาก่อนไหม
ไม่เป็นค่ะ
ไม่รู้อะไรมาก่อนเลยใช่ไหม
ค่ะคุณแม่คุณแม่
แล้วพอตายแล้วก็มี
อาการปกติทุกอย่าง
พอเสียชีวิตแล้วเขาก็มาตรวจพิสูจน์ว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองใช่หรือเปล่าครับ
เออไม่ใช่ค่ะคือ คุณแม่คุณแม่ไม่สบายหลังจากการฉีดวัคซีนก็คือรักษามาโดยตลอดโดยที่คุณหมอยังไม่ทราบสาเหตุ
อืม
จน
อืม
จนเมื่อสิงหา คุณแม่เกิดก้อนเนื้อขึ้น
อืม
อืม
ก็ก็ก็ ก็รักษามาโดยตลอดนะคะก็
ก็สุดท้ายก็รู้ว่ามาเป็นโรคมะเร็งใช่ไหมโอเค
เข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลตลอดก็
เอา
ก็ยังไม่ไม่ทราบสาเหตุจนตัดชิ้นเนื้อนะคะ
ครับ
ถึงรู้ว่าแม่เป็นมะเร็งระยะสามแต่ถามว่า
อืม
เออระยะสามสามารถรักษาได้ก็คือด้วยที่คุณแม่อายุเยอะ
อืม
ก็เลยไม่ให้ไม่ไม่สามารถที่รักษาโดยยาเคมีได้
ครับ
ก็เลยเราก็เลยรักษาแม่แบบประคับประคองจนจนคุณแม่เสียชีวิตอะค่ะ
ก็ต้องรอผลอุทธรณ์ก่อนนะอุทธรณ์ไปเมื่อไหร่ครับเนี่ย
เอ่อเมื่อวันที่ยี่สิบธันวาค่ะ
ยี่สิบธันวา อืมก็รอรอผลนิดหนึ่งนะครับรอผลนิดหนึ่งนะครับถ้า
ค่ะ ค่ะว่า
ตราบเท่าที่เขายังไม่ตอบมาว่าไม่ได้เนี่ยก็แสดงว่ายังมีความหวังอยู่นะรอผลก่อนนะคุณศรีพรนะ
อืม
ถ้าถ้าสมมติว่าถ้าถ้าผลการพิจารณา ตอบกลับมาว่าไม่เข้าข่ายอีกเราสามารถที่จะมีวิธีไหนคะ
ก็คงจะยากแล้วล่ะถ้าเขาอุทธรณ์แล้วยังไม่เข้าเกณฑ์นะคือเราก็ต้องเชื่อเชื่อในดุลพินิจของของผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับเพราะว่า
อืม
ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้เชี่ยวชาญซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ย เขาไม่ได้บอกบงบอกบอกถึงขนาดว่าจะต้องตายจากโควิดการฉีดวัคซีนเท่านั้นนะแล้วก็จ่ายนะแค่เพียงเชื่อว่าอะไรบ้างหรือว่ามันเกี่ยวข้องอะไรยังไงเนี่ยถึงแม้ว่าจะเสียชีวิตจากโรคเพราะมันจะมีประเด็นนี้คือก็คือว่า
ใช่ครับ อืม เกี่ยวข้องนิดหน่อยๆครับ
ถ้าเขาไม่ไปฉีดวัคซีนเนี่ยบางทีเนี่ยไอ้ไอ้วัคซีนเนี่ยมันไม่ไปไปไม่ไปกระตุ้นไง
ไปกระ ไปกระตุ้นอ่า
ใช่ใช่ค่ะ
นะใช่ไหม
ตัวของโรคมะเร็ง
เออให้เชื้อนี่มันต้องแรงขึ้นอาการขึ้นอะไร
แม่
อืม
เนี้ย
อืม
ก็คงคงมีชีวิตที่ที่ยาวกว่านี้ค่ะคืออันนี้มันเร็วไปสำหรับครอบครัวเรา
อืม
อืม
เข้าใจครับเราก็ต้องยอมรับความส่วนหนึ่งเราก็ต้องยอมรับฟังความวินิจฉัยของผู้เชี่ยวชาญเขาด้วยเนาะพี่สิริพรนะครับเราหวังว่าเขาจะทำอย่างดีที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือ ค่ะ ค่ะ
ก็เสียใจด้วยนะที่เสียคุณแม่นะครับสวัสดี
ค่ะ
อืม
ครับรอผลอุทธรณ์ต่อนะ
ไม่เป็นไรค่ะค่ะ
รอผลครับเป็นกำลังใจ
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
นะครับ ครับสวัสดีครับอืม
อืม